สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้ก็มาพบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรวบอสแพรวพราวแสงทอง พี่น้องก็มีจักว่าไผดอกส่ง message มาหาเราพี่น้อง จักอิหยังกันดอกแม่แพรวเราก็พูดแคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องเอาอีกแล้วว่าสั่นพี่น้องจ้าเอาอีกแล้วแพรวพราวมาตาใสอีกประจานให้ดังเลยพะนะดังคักละสาวเอาคักคักแต่ละวันแต่ละ day เราก็ว่าแต่ละมือแต่ละ day เนาะพี่น้องจักจังหยังกระดอกสั่นแล้วว่านะแล้วว่าพูดดีๆค่ะใครผัวมารยาทมีไหมแม่แพรวเราก็พูดว่านี่สาวนั่นก็ว่า เดี๋ยวประจานให้ดังเลยว่าสั่นเอา มันไม่จ่ายไม่จบว่าสั่นฉันเกี่ยวอะไรด้วยเอาดีๆนะสั่นว่า ฉันเอามาลงในบอกเป็นเมียสั่นมันเอามาลงไงบอกเป็นเมียสั่นแน่จริงอย่าล็อกโปรไฟล์ดี เคยนอนกับมันไหมว่าสั่นว่าสาวนั่นนะพี่น้องจ้าข่าว จริงหรือข่าวปลอมดูดีๆนะ เปิดแบบระบบประจานแล้วว่าสั่นเอาสั่นแม่แพ้วว่า แน่จริงกะจ้าน บอกที่ว่าสั่นพี่น้องโอ้ยจักว่าจังใดเนาะพี่น้องแต่ละมือแต่ละ day พี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องโอ้ยแต่ละมือแต่ละ day เนาะแม่จักหยังเป็นหยังว่าสั่นแม่นอีหลีเด้พี่น้องโอ้ยเนาะสั่นเพิ่นก็หัวหลอกกันพี่น้องจักจังใดเนาะเจอแบบนี้บ่อยค่ะบางทีเอารูปไปตัดต่อแต่ไม่เนียนแล้วบอกมันว่าได้แจ้งความไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็หายไปว่าสั่นพี่น้องจ้าโอ้ยจักหยังเป็นหยังพี่น้องจ้า มันพิมพ์ผิดหรือเปล่า เนาะแพรวพราวเราบ่มีผัวเนาะหาว่าเราจังใดพี่น้องจ้าแพรวพราว เธอจะสร้างตำนานดังข้ามปีไม่ได้นะสั่นเหมือนกับแซวกันเล่นพี่น้อง จัดชุดใหญ่เลยค่ะบอสแพรว ตาหักคักพี่น้องแม่แพรวโอ้ยเอาให้มันครบปีโลดน้องแพรวดราม่าเหลืออีกหนึ่งกว่า สงสัยแสงสิดับเขาก็เลยมาเพิ่มจ้าสั่นพี่น้องว่าใกล้สิครบปีแล้วสั่นให้มันฮอดปีโลดเหลืออีกเดือนกว่าๆสั่นพี่น้องจ้าโอ้ยนางคงจะอยากดังไหมคะ กินยาแล้วนอนซะนางว่าสั่นแม่นอย่างอีกว่าสั่นโอ้ยมีแต่แนวเนาะสู้ๆเด้อแม่ว่าสั่นจัดมาให้ชมหน่อยค่ะแพรวพราวปกป้องตัวเองบ้างค่ะสั่นโอ้ยเนาะสั่น ฟ้องเลยรับเป็นเงินสดอย่างเดียวนอกจากอย่างเป็นอย่างบอกโปรไฟล์ให้จากเพื่อนเราพี่น้องจ้า พวกปัญญาอ่อนครอบครัวไม่มีประมาณนี้สมองสติสติเด้อสาวไหนผัวก่อนมิจฉาชีพเนาะเว้ยเพิ่นบ่มีผัวเนาะว่าอย่าง มันอึดเวียกมาประจานเขาแต่บล็อกโปรไฟล์ว่าสั่นพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดเมื่อคืนอยู่บ้านน้องตู ทั้งดังทั้งม่วนจ้าแม่แพ้วสั่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าม่วนหลายแม่แพ้วฟ้อนกลับเลยฟ้องกลับเลยค่ะแม่แบบนี้ใช้กฎหมายจัดการพูดด้วยดีๆ ไม่รู้สึก สำนึกหรอกพวกเนี้ย คุณแพรวพราวจัดเลยจ้าสั่นจัดเลยจ้าน้องแพรวสั่นพี่น้องจ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเนาะพี่น้องยังว่าคนจักว่าจังใดดอกพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.